สวัสดีท่านผู้ชมมอนี้ซ่องยูทูบลุงยุ้ยพาไปผลาญผลาญท่านผู้ชมมาหล่ออีกแล้วอีกครั้งหนึ่งเนาะมาหล่อบ้านซอนไซน,ค,นครไก่ซอนพรมวิหารแขวงซอนอเขตมาเบิ่งก้านแท้หัวของยาเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าหัวเพิ่นมันคันเพิ่นเลยเขาให้ลูกไก่แท้หัวหายเนาะ เลาะมาเบิงแท้หัวูุถาวาสลายกับแม่แม่ขาวนเน,นะนาะแท,ท้เนาะแท้บวชอันนี้เบิงแท้อันไหนมันออกเพราะว่ามันคันหัวแล้วกับแท,ท้บ่ให้มันคันซื่อๆเนาะโอเมนว่าเพิเ่นบวชเพิเนะ่นยังเนาะทานผู้ชมเนาะแท้อคอยๆเนาะเอาซิต้าใส่เข่า งยูทูบเบอร์ก็นี่แะไปเอาข่าวอันนี้มัดเอาข่าวอยู่่นใส่มอามาีบากาเยวด้บีบอีกนี่บีบอีกบันทึกภาพไว้บันทึกภาพไว้อันนี้ฮะนั่นเองเนาะก็ติดตามอยู่ว่าอะไรยูทูบเบอร์ติดตาม้คือโเหตั้นจเกีต ซับคือบวกเกยังบวกผ่านพอต่ยูอออรอยวิวเลยดีมาไล่กันยัผ่านอ่ลนนจักเดือนเขาหายก็ลอยหามาไล่ก็ได้แต่เจ้าบอกลอยหาสิซับยังบวได้หมดสองรอยส้มันยบกลมุ่นลุ่เลยเราดังเลยเนาะลุงมพุกัน แล้วที่ซุปเปอร์ไปอยู่กบกอกนี่เราอยู่ซุปเปอร์ไปตั้งข่าวกันว่าหลายซับบ่ถักหัวให้หญ้าเนาะมื้อนี้เนาะเออเทหัวให้หญ้าเพิ่นคั่นหัวบ่แม่นทบวดเด้เนาะแม่เนาะ ยันว่าแท้บวชขาวบวชจำศีลอยู่เฮือนเนาะบวชจำศีลอยู่เฮือนก็ได้แม่นผู้เฒ่าแลเพิ่นมักแท้หัวเพราะว่าการแท้หัวก็เป็นการจำศีลนั้นสนิทหนึ่งของของสาวพุทธเนาะคือว่าขั้นพระพุทธเจ้าเลยแม่ตัดเนี้ยตัดสรุป ต <on> ัดสลูบอลือว่าอี้แทะของมัน่อยแทไปยันหนาเจ็บแทแบบอันก้นแต่สมัยตะกี้หน่อยเนาะแบบก้นผมกองยังไย Seeing eyes of mine. What do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing. Out of me In this dance that I can Look at you with love Seeing all that I can learn Can you stay And I will grow Spoken with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn. But we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. This is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. ญากอ malasi มลาสี dan Malasi malasi, dan Malasi. Malasi dan นำ Malasi จ้ะเนาะ เท่วัในใดเพราเท่าเท้อันเท้าพ yeah, ่อเจ้าหันอาพ่อเท้า huh. พ okay. uh ่อใหญ่แม่เท่านหยดได้สินะอันอันไม่พ่อวันนี้นะโอ้เป็นได้ไรเนี่ยเบาแล้วบ่หัวนะเออลงดอนแล้วก็มาจอบเลย เด้ลุงดอนเรามาจอบจ้ามายามเจ้ะยอะมันดำมากลิเด้ลุงดอนเรามาจอบจ้หอะนญาห้อยู่ะคิวพอแท้อคิวนะแท้คิวนะออแท้คิวนะจื่อะพอหลุงดอนมา่าจะ่ายามเจ้ะฮะ không phá kháo có mà đi chăm xin vô, chăm xin vô hương chăm xin dù ไหนเกี้ยงเลยสอยอน่าหล่หอสวยมาบไดบาทจักแน่วันทิตมือนี้เราวันแท้หัวอายุยืนนะจำเดียวเจ้าช่างของกติาก่าผู้วทวายายพอนลูกล้านหมวนได้รอ,อ,อยา้พอนไออายุมันยืนซำนียัาอีก็อยู่โอเค แปดสิบเจ็ดเลยเนี่ยแทนผู้ชมหญ้าหญ้าลุงยุ้ยพาไปพาหลอกแม่ลุงยุ้ยพาไปพาหลอกแปดสิบเจ็ดแต่ได้เนี่ยสามปีเพิ่นกับเก่าสิบปีอายุยืนในคนสมัยตะกี้เนาะกินตาม,ม,มาธรรมชาติหาผักหาหญ้าตามป่าตามดงเดี๋ยวนี้ซื้อกินแล้วมันลดเออ <c oughs> ้าไปต้องกุ้งขายเลยตะกี้เลยยากเนะเก็บดอกบัวอยู่น้องบัวไปหลอกขายไปต้องกุ้งไปต้องเลี้ยงตะกี้โอ้ยสมัยลุงดอนเป็นบ่าวเนี่ยมาเอากับปลาโมถูกยากได้ตะกี้ได้ทานผู้สมเอ้ยชีวิตผ่านผ่ามาลายขืดทอ,อดต้นหาบหาบอันออนั้งแหมเจ้าหาบยังเขาแหลนน้ำหลังเจ้าน่ะ หา,าหาเขา่งบ่ไปหาข้าุดลขึ้นโนนนะสุดหลเข้าสามเปบันโขกผเ่งเฮนยังน้อยหามาสีสีได้แล้วผัดไบไปมาบมีเขาลูกเจ้าตักไปขาส่ง ที่วนนี้ายแล้วจอ่ไปัเน่ีน่ขับมากกว่า,าพี่ได้เจ้าพี่นะจื่ออยู่ว่าพันเท่าร่อยเท่าได้พี่กุลบอกแล้วบอกเม่วันเกิดเจ้าได้พี่จ้าไปหาเข่ามาสู่ลูกกินะนะ พี่เจ้าไปหาเข่ามาสู่ลูกกินแทนเด้เอาหมักเพชรมันยังไปเปลี่ยนอยู่บ้านโคกป่าหวายเดอพันเข่าลอยเจ็ดสิบปลายนี่หระวะเฮากระแลน้ำก้นเจ้าตอนประมาณพันเข่าลอยเจ็ดสิบหกเนาะเออเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดขี่เกียนออกมาเนาะแต่บ้านโคกเนาะสมัยนั้นเนาะขี่เกี้ยนบักบงบางนี้บักบงบักบ่อเขามาส่ง ขายอยู่ตลาดไหนจะไปนะตลาดใหญ่พ่อตลาดใหญ่พ่อขายตอนตลาดดาวื่อดียเลยยงเาะยางไปบอกตอนน่ะผมมีหลแล้อนยางไปเอาย่างแล้วหาบ ตื่นแต่เศ้าๆแล้วทานผู้ส้มย่างไปตลาดขายเครือ,อท้าว,วแลวกล้วมัันจงคือเเหห็นนนลล่าาททท้้ทท้้้ควัแแแอมดข เท่านี้น้อท่านผู้ชมน้องคลิปนาพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ให้่องยูทูบลุงยุ้ยพาไปผลาอเลยเด้อเมื่อนี้วันอาทิตย์เนี่ยมาแท้หัวห้หยาหิย,า,ยาเพื่อนกัดแปดสิบเจ็ดปีเลยท่านผู้ชมให้อายุมั่นคนยืนติดตามตอนต่อไปท่านผู้ชม do <laughs>